เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Identity V นั่นเองนะครับเออผมก็ถ้าเสียงแปลกไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นไข้ไปด้วยแล้วก็ผมก็ได้ซื้อไมค์มาใหม่นั่นเองนะครับเออถ้าเสียงมันเบาหรือว่าดังเกินก็ขออภัยกันด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับ เออเกมนี้ผมก็ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วก็เออยังเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วอะไรเลยนะเออ โอเคดูสีหน้านะ เครียดเราเรื่องอยู่นะครับเพราะว่า น่าจะหนีจากผีมาแน่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยโอเคไป อืมอันไหนเนี่ย เอาเป็นผู้รอดดีกว่า ไปเดี๋ยวรอเกมมันเริ่มกันเลยนะครับ นี้น่าจะจับจับคู่ โอ้โหเสียงโคตรดังเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมเครื่องกันก่อนเลย มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ได้เล่นมา ครั้งนึงแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เครื่องมันอยู่ไหนวะท่านผู้ชม นี่ไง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  ซ่อมเลย อย่าเพิ่งมานะ อุ๊ย ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว มันจะมาไหมเนี่ย อย่าเพิ่งมานะเว้ยอย่าเพิ่งมา ขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ หันหลังดูไว้ก่อนเลย เผื่อมันมานะ มาเราก็จะได้วิ่งหนีมันเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ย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  อุ้ยชิบหายแล้ว มันรู้แน่เลยอ่ะ มันรู้แน่เลย เข้าดูก่อนเข้าดูก่อน สวยแล้วเพื่อนเราอยู่นู่น ทุกคนเพื่อนเราอยู่นู่น เราต้องซ่อมเครื่องให้เสร็จก่อนเลย สวยแล้วเพื่อนเรา ไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ เพื่อนรอก่อน มันวิ่งตัวไหนวะท่านผู้ชม ผมลืม ผมลืมอ่ะมันวิ่งตัวไหน เฮ้ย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  อื้อหือใจมันเต้นตึบๆลางสังเห่าไม่ดีเฮ้ยไม่ใช่ลางสังหรณ์ ของอะไรวะ เอาเป็นอะไรดีอะ เอาเข็มมาด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปหาเพื่อนก็ดีกว่าเฮ้ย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  อุ้ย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  ชิบหายแล้ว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  โอ้ยวิ่งก่อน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  ไม่น่าไปหาเพื่อนเลย อุ้ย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  โอ้ยชิบหาย โอ้ยท่านผู้ชมผมโดนแล้ว โอ้โห ผมโดนแล้ว เพื่อนช่วยด้วย เฮล เฮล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  เพื่อนเพื่อน โอเคเพื่อนไม่ช่วยแล้ว โอเคไปละ ไม่อยู่ละท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วเครื่องอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ใช้ใช้ยาก่อนได้ปะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยให้เว้ยท่านผู้ชมโอ้โหโคตรใจดี โอเค thank you โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ โอเคเพื่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ก่อนก่อน เฮ้ยไปตามเพื่อนดีกว่าวะ เฮ้ยกระโดดตัวไหนวะเนี่ย ช่างมัน <laughs> กระโดดไม่เป็นอีก สวยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมก่อนนะ เดี๋ยวจะซวยเอาถ้าซ่อมไม่ทันนะ เครื่องมันอยู่ไหนวะ ผมวิ่งตามเพื่อนเอานะ เพราะ <laughs> ผมไม่รู้ ถ้าผมรู้นะผมไปคนเดียวโซโล่เลยเนี่ย <laughs> นี่ไง ผมกระโดดไม่เป็น อย่าว่ากันเพิ่งเล่น ผมก็ลืมปุ่มด้วย สวย สวยละ โอ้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  สวยแล้ววิ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยจะรีบอะไรมานักหนาเนี่ยยังไม่ทันหนีไปไหนเลย นี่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 เดี๋ยวเขาเราเข้าตู้กันดีกว่า ชึบ ปั๊มยาในตู้ไม่ได้เหรอ ปั๊มยานอกตู้ก็ได้ครับ อืม เร็ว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  เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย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  มาดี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  มาดี มาดีมาดี เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน โอเคช่วยเพื่อนได้แล้ว วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ เฮ้ยแต่ผมยังพันยาไม่เสร็จเลย ต้องพันยาต้องพันยา โอเคช่วยเพื่อนก่อน สายเพื่อนก่อน เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหจะมาอย่างเดียวเลยนะ ให้ผมพักมั่งเลย นี่คาวบอยด้วย อย่างเท่ เฮ้ย เอาเฮ้ย เพื่อน เพื่อนอีกคนไปแล้ว ซ่อมเครื่องต่อดี โอ้โหเมื่อกี้ช่วยเพื่อนไม่ทันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า เฮ้ยเมื่อกี้ดีแล้วมันไม่มาหาเรา ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว มันวิ่งไม่ได้เหรอวะท่านผู้ชม วิ่งได้เร็วแค่นี้เหรอ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย ไม่ทันนะ วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียว อย่าอย่าอย่า ขอหลบก่อนขอหลบก่อน เฮ้ยมึงจะมาเอากูอย่างเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวดิเฮ้ย ให้กูพักบ้าง อย่าพึ่งอย่าพึ่งไล่อย่าพึ่งไล่ขอร้อง ไปทางอื่นก่อน หิวยาก่อนหิวยาก่อนหิวยาก่อน เฮ้ยทางลับปรากฏแล้วทุกคนเราต้องไปแล้วไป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  เราจะรอดไหมเนี่ยเอ้ยเพื่อนโดนแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่ามา เอ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชม เพื่อนเราอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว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 หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยไปช่วยตัวนี้มันก็ไม่ทันแล้วเพื่อน ต้องลงไปช่วยเพื่อนอีก อือหืออือหือ อย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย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  อุ้ยอือหือ ไม่เป็นไรเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อ ไปก่อนเลย ไม่นะไม่นะเพื่อน คือผมจะตายแล้ว เพื่อนไปแล้วครับ เพื่อนไปแล้วเฮ้อ เพื่อนพยายามน่าจะช่วยมาช่วยเรานะ เฮ้อไม่ทันแล้วเพื่อน จมใต้ดินไปเลย โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Identityv นั่นเองนะครับก็ <laughs> ก็เพิ่งเล่นนะครับก็ยังเล่นอะไรไม่เป็นเลยนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับที่แบบเล่นไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับเออเดี๋ยวผมก็จะไปศึกษามาให้เยอะกว่านี้นะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย